Moka Afrika, Wasike toka Moka Afrika te, Wasike toka Moka Afrika, Wasike toka Moka Afrika te.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับฟอร์ดวดีโปรโมชั่นดีที่สุดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับวดีนะคะที่ โชว์รูมนะคะที่ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ของเรานั่นเองนะคะปทุมธานีวันนี้ก็จะมีรถนะคะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมเป็นรุ่น DBL XLT เกียร์ธรรมดาคันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของคันนี้ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้างเดี๋ยววดีจะพาไปชมนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ในส่วนของทางด้านหน้าของเขานะคะ ก็ได้ใส่เป็นกระจังหน้านะคะแบบ rapter นะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลย คันนี้ก็จะเน้นสีดุดำนิดนึงดุดันนิดนึงนะคะ ก็จะเน้นออกโทนดำนะคะ เพราะใส่ FORD ของเขาก็จะเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็มีไฟสามจุดตรงนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ในส่วนของฝากระโปรงของเขานะคะ ก็ได้ใส่เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ คันนี้ใส่รูปแรดนะคะ สีดำเงาตัดกับดำดำด้านนั่นเองค่ะ แล้วมาในส่วนของทางด้านหน้าไฟหน้าของเขาที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นไฟมัสแตงนั่นเองค่ะ ไฟมัสแตงแบบนี้คือเขาใส่แบบเต็มระบบเลยนะคะ แล้วก็มีไฟวงแหวนตรงนี้พร้อมไฟวิ่งแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เห็น ตัวสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ คันนี้เรียกได้ว่าใส่เป็นชุด วายบอดี้ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านล่างของเขานะคะ ก็จะมีสปอตไลท์นะคะ เป็น ห้า จุดแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะคะ ที่กำลังนิยมใส่กันตอนนี้ ในส่วนของด้านข้างของเขานะคะ ที่เห็นออกมาใหญ่ๆแบบนี้ก็คือเพิ่มในส่วนของ วายบอดี้ เข้าไปนั่นเองค่ะ เราจะเห็นว่า วายบอดี้ เนี่ยมันจะออกมาจากตัวรถเนี่ยทำให้รถมีขนาดกว้างขึ้นและดูใหญ่ขึ้นดุดันมากขึ้นนะคะ ในส่วนของ วายบอดี้ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีครีบฉลามให้ด้วย ซุ้มล้อของเขานะคะ ก็แต่งแบบสไตล์ rapter นั่นเองค่ะ และในส่วนของล้อของเขานะคะ ล้อคันนี้นะคะใส่ล้อออฟโรดนะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ยางจะเป็นยางออฟโรดขนาด สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะคะ คันนี้ใส่เป็นยางคอสมิกนั่นเองค่ะ แล้วก็ได้เพิ่มตัวปีกนก Profender เข้าไปให้ด้วยนะคะ แล้วก็โช้คตัวนี้เป็นโช้คของ Profender แบบ sub tank ด้วยค่ะ อ่า เพื่อเพิ่มความ ดุดันให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็เพิ่มสมรรถนะภาพในการขับขี่นะคะที่ดียิ่งขึ้น ในส่วนของไฟนะคะ กระจกมองไฟข้างก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นไฟวิ่งแบบนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ มาในส่วนของทางด้านข้างนะคะ ก็ได้ติดกันสาดนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนบันไดข้างของเขานะคะ ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นบันไดเหล็กนะคะ เป็นงาน แอล เอ็ม แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งมีความแข็งแรงมากๆนะคะ ในส่วนของบันไดเหล็กของเรานะคะ แล้วก็มาในส่วนของ วายบอดี้ ด้านท้ายนะคะ นี่จากด้านหน้ามาด้านท้ายนะคะ เพื่อให้รถ ดูใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ และมาในส่วนของทางด้านท้ายของเขาคันนี้ก็แต่งสไตล์เรียบหรูนะคะ ก็ด้านข้างของเขาคันนี้ก็ไม่ได้ใส่สติกเกอร์นะคะ แล้วก็ด้านท้ายของเขาเนี่ยก็ได้ทำการเปลี่ยนนะคะโคมไฟเป็นไฟ แอล อี ดี รูปตัว J นั่นเองค่ะ แล้วก็ กระบะท้ายของเขานะคะ ก็ได้ทำการครอบฝากระบะท้ายด้วยตัว FORD ตัวใหญ่นะคะ สีดำด้านตัดกับสีดำเงานะคะ คันนี้เน้นความดุดันจริงนะคะ ก็เน้นสีดำทั้งคันเลย แล้วก็ มาในส่วนของกันชนท้ายของเขานะคะ กันชนท้ายของเขาตัวนี้จะเป็นงานเหล็กนะคะ เป็นงานของ King นะคะ เป็นมีห่วงเมก้าตัวนี้สีดำนะ ให้ลูกค้าด้วย แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ของเขาแบบ สี่ จุดนะคะ ยังใช้งานได้ดีเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของภายในรถกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าตัว XLT นะคะ เกียร์ธรรมดา ได้ออปชันอะไรเข้าไปบ้าง มาในส่วนของทางด้านในที่จะเห็นเลยนะคะ ออปชันเดิมจากโรงงานมาเลยค่ะ ก็เป็นเบาะหนังนะคะ จากโรงงานมาเลย เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็ตัวจอของเขาด้านในนะคะ เป็นจอแบบ Sync สาม รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ ด้านตรงกลางของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวควบคุม ในส่วนของแอร์นะคะ ต่างๆ จะเป็นปุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็ เกียร์ธรรมดาของเขานะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์แบบ หก สปีดนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยของเขานะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะมี ปุ่ม มัลติฟังก์ชันต่างๆนะคะ ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็มี Cruise Control นะคะ ควบคุมความเร็วที่พวงมาลัยให้ด้วยค่ะ แล้วในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะ ก็ยังมาปรับได้ สาม ระดับนะคะ ทั้ง ไฟหน้าไฟหรี่นะคะ แล้วก็ไฟอัตโนมัติเป็นแบบออโต้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับเจ้าคันนี้แต่งออฟโรดสไตล์อเมริกาเรียบหรูแบบนี้นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาหาวดีได้นะคะ ที่ เพจนะคะ ฟอร์ดวดีโปรโมชั่นดีที่สุดนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า หก สี่ สอง สาม เก้า นะคะ หรือฝากอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง YouTube นะคะ ก็จะเป็นช่อง FordVadee Channel นะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วย ในนั้นก็จะมีรีวิวรถหลาย ๆ รุ่นให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าท่านไหนสนใจคลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวรถคันต่างๆนะคะ คันต่อไปให้มาได้ดูกันอีกค่ะ บ๊ายบายค่ะ